รายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ Academy วันนี้เราเทคนิควันนี้เราการทำงานวันนี้เราเวอร์ชันลักษณะของการตัดผมในลักษณะของคิวก้อนนะครับเป็นทรงลักษณะของทุยนะครับให้มีความ smooth ให้มีความสวยงามให้ลักษณะของทรงนะครับพอยแรกและจุดแรกนะครับ เรามีการเริ่มลักษณะของการสตาร์ทและลักษณะของการวางจร การวางจรอันนี้นะครับโดยดึงองศาโดยการตั้งฉากโดยการวางลายการวางแนวลักษณะของกรอบของทรงออกมาพอเราได้พอยแรกเราได้ลายแรกนะครับเช่นเดิมนะครับนะ step แรกหรือ section แรกนะครับหรือลายหรือแนวของตอนแรกครับเรามาเป็น guideline เรามาเป็น basic เรามาเป็นฐานเรามาการสร้างกรอบลักษณะของทรงให้อยู่ลักษณะของปลายคิ้วนะครับโดยการดึงโดยการโน้มโดยการ layer ลักษณะของทรงโดยการสร้างฉากในลักษณะวางองศาโดยการวางฉากโดยการวางลายและการวางแนวลักษณะของทรงออกมาให้มีความ smooth และให้มีความสวยงามให้มีลักษณะของทรงตามที่เรากำหนด หรือตามที่เราจินตนาการหรือตามที่เราวางรูปกรอบรูปแบบไว้นะครับในสไตล์นั้นนะครับ เค ที โอ Barber Academy ครับพอเสร็จแล้วเราวาง point วางลายวางแนวลักษณะของทรงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิค section ของการตัดลักษณะของสีของความทุยเราจะตัดยังไงนะครับ ให้ศีรษะให้ดีละให้ความทุยของเขานะครับ ให้มีความ smooth ให้มีความสวยงามให้ลักษณะของทรงตามที่เราจินตนาการ หรือตามที่เราออกแบบหรือตามที่เราวางโครงสร้าง ในลักษณะของเทคนิคในลักษณะของการทำงานในลักษณะของเวอร์ชันในลักษณะของความทุยนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามีการแต่งจอนแต่งขอบแต่งลายแต่งโคคอเคลียร์แต่งลักษณะขอบของลักษณะของทรงออกมา เพื่อให้มีความกลมกลืนนะครับให้มีความ smooth ให้มีความสวยงามให้ลักษณะของทรงหรือขอบหรือความทุยหรือลักษณะของตอนนะครับ ให้มีความลักษณะของจุดของความสวยงามครับพอเราได้พ้อยลักษณะส่วนของส่วนแรกแล้ว เรามาดูส่วนของส่วนหลัง ส่วนหลังในที่นี้นะครับก็คือความทุยเราจะสร้างองศาสร้างฉากสร้างทุยของส่วนหลังก่อนนะครับ โดยการดึงองศาโดยการตั้งฉากโดยการวางลายการวางแนวลักษณะของ สี่สิบห้า องศานะครับ โดยการ นะครับโดยการดึงโดยการโน้มนะครับโดยการลักษณะของ guideline หรือเกณฑ์ลักษณะของจุดของความทุยโดยการใช้หวีกดให้แนบใช้ปลายกดกระดกนะครับ เพื่อให้ทรงและรูปแบบนะครับ มีความ smooth มีความทุยและมีความทรงลักษณะให้มีความสวยงามตามโครงสร้างตามสีละตามรูปแบบและก็ตามที่เราจินตนาการนะครับอันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานและนี่ก็คือสไตล์นะครับ เค ที โอ Academy เราเสริมสร้างเราพัฒนาแล้วเราก็ไขว่คว้าแล้วเราก็หาหลักการและการทำงานในสไตล์เราครับให้เพื่อนๆให้น้องๆให้ช่างถึงสวยนะครับ ได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้พัฒนากันนะครับไปพร้อมๆกับเรานะครับในสไตล์เรานะครับครับพอเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับ เรามีการเน้นลักษณะของตัวคอเคลียร์หรือลักษณะของตีนถุงหรือลักษณะของท้ายทอยนะครับ เพื่อการลักษณะดึงและลักษณะของวางลายวางแนว ลักษณะกรอบของทรงเพื่อให้ทรงและกรอบและรูปแบบนะครับมีความ smooth มีความสวยงามนะครับ เช่นเดียวกันนะครับพอเราได้พอยแรกได้ลายแรกนะครับเราก็ดึงองศาดึงฉากดึงลายดึงกรอบของเรานะครับ เพื่อสร้างกรอบสร้างลาย สร้างแนวลักษณะของรูปแบบนะครับให้มีความกลมกลืนกันออกมา ในตามลักษณะของรูปแบบหรือตามลักษณะของทรงครับพอเสร็จแล้วนะครับ ผมมีการเขาเรียกว่า เก็บรายละเอียดของตีนผมหรือรากผมนะครับนะครับจากลูกค้าหรือคุณพี่นะครับเพราะมีลักษณะของตีนนะครับตีนผมที่เขาเรียกว่ารากผมตัดนะครับเราก็เก็บรายละเอียดของลักษณะของทรงหรือจอน ลักษณะของรากผมมาให้สวยงามครับอันนี้ก็เป็นว่าเราได้นะครับได้โซนลักษณะของโซนของด้านหลังของด้านหน้าด้านหลังที่เราสร้างความสวยนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูอีกซีกหนึ่ง อีกซีกหนึ่งก็เช่นเดิมนะครับนะผมมีการหวีลงมาหวีปาดลงมานะครับเรามาดูลายดูแนวลักษณะของทรง ในการดึงในการตั้งฉากในการวางองศานะครับในการลักษณะของการเก็บลักษณะของปลายผมออกมาแล้วเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับนะเรามีการเก็บลักษณะของจอนจอนในที่นี้เราคือเราตัดลักษณะของเฉลียงนะครับพอเราตัดเฉลียงเสร็จเราหวีปาดมาด้านหน้าโดยการสร้างกรอบและลักษณะของปลายคิ้วแล้วก็ลักษณะของรูปหลักหางจรเอามาเชื่อมเอามาต่อนะครับเพื่อให้ตรงและรูปแบบนะครับมีความทะมุแล้วก็มีความสวยงามครับพอเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับเรามาไล่โคนของด้านหลังหรือตัวคอเคนะครับด้านหลังในที่นี้ความหมายของผมก็คือปลายหูอยู่ทางศีรษะนะครับเราดึงองศาเราวัดฉากเราวัดลายแล้วก็วัดแนวลักษณะของกรอบของทรงกลางครับเพื่อให้ทรงและรูปแบบนะครับเห็น ลักษณะของความคุยลักษณะการที่ระวางโครงสร้างตามที่ระวางกรอบและตามที่ระวางจินตนาการหรือตามลักษณะของการสร้างในระบบของความเป็นคุยนะครับ จะเน้นนะครับในลักษณะของตัวตัว V ตัว U แต่โลกนะครับเป็นลูกงูที่วิ่งเข้าหากันนะครับในกรอบในลายในแนวลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความสวยงามมีลักษณะของทรงตามจินตนาการเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บรายละเอียดของหลังจอนะครับหรือหลังหูนะครับก็ดูนะครับลายและรูปผมลักษณะของการที่เราซอยไว้นะครับมันมีเก็บรายละเอียดไหมนะครับเช่นเดิมกันนะครับพอหลังจากที่เราได้พลอยได้ลายในลักษณะของ ทรงตรงด้านหลังเสร็จแล้วนะครับเราก็ดึงเราก็โน้มนะครับในลักษณะของตีนผมเพื่อให้ผม ลักษณะของทรงนะครับมีความ smooth มีความสวยงามแล้วก็มีลักษณะของทรงออกมาตามรูปแบบตามที่เราจินตนาการและตามลักษณะของโครงสร้างครับเช่นเดียวนะครับนะฮะ พอลักษณะของผมเสร็จแล้วนะครับผมมีการต่อลักษณะของการเช็คช้อยนะครับเช่นเดิมนะครับนะเรามีการเก็บลักษณะตีนผมหรือลายผมลักษณะของรูปผมของด้านหลังนะครับให้มีความ smooth ให้มีความสวยงามและให้ลักษณะของทรงตามที่เรากำหนด หรือตามที่เราวางจินตนาการครับ เสร็จแล้วนะครับเราใช้ปลายกรรไกรค่อยๆดึงค่อยๆเล็มค่อยๆเก็บนะครับเพื่อนะครับให้กรอบละลายและก็ส่งออกมาได้สวยงามครับพอเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการเช็ดการวางลายการวางแนวการวางกรอบการวางลักษณะของทรงเราจะเช็ดยังไงนะครับในกรณีเคสนี้นะครับผมก็อยู่ด้านข้างเราดึงโน้มเราเอาส่วนสั้นของด้านข้างนะครับดึงมาต่อช่วงกันนะครับเพื่อดึงเพื่อโน้มเพื่อไล่ลักษณะปลายของเส้นผมให้โน้มอีกซีกหนึ่งนะครับในการเอาลายเอาลายลักษณะทรงของซีกสั้นนะครับมาเชื่อมมาต่อ มาวางกรอบวางลายแล้วก็วางแนว ลักษณะของทรงเพื่อออกมานะครับ เทคนิคของการตัดอย่างนี้นะครับเทคนิคของการวางกรอบเราดูนะครับเทคนิคของการวางทรงอย่างนี้นะครับเทคนิคของการไล่ลักษณะของทรงเพื่อให้ทรง มีความ smooth มีความสวยงาม ลักษณะของทรงเพื่อได้ได้ตามที่เรากำหนด หรือตามที่เราวางจินตนาการครับอันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์เรานะครับเอกบ้านนี่ครับเราเสริมสร้างเราพัฒนาแล้วเราก็ไฟฟ้าไป แล้วเอาเทคนิคของการทำงานในเวอร์ชันของเรานะครับ ให้เพื่อนๆน้องๆก็จะสวยได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้ได้พัฒนาและได้หลักการและได้การทำงานในลักษณะของการทำงานที่เขามาแข่งแท้นะครับในรูปแบบของการทำงานในสไตล์นะครับ เค ที โอ by Academy เสริมสร้างแล้วก็ลักษณะพอเราตัดเสร็จแล้วนะครับเรามีการวางแล้วก็มีการเช็คลักษณะส่วนของด้านหน้าหรือลักษณะของส่วนบนเพื่อให้ปลายผมนะครับมีความ smooth มีความกลมกลืนลักษณะไล่ของปลายผมนะครับหรือความลักษณะลักษณะปลายตัดไปด้านหลังนะครับหรือนะครับเป็นการ หรือการไปไล่ลักษณะของทรงออกมาเพื่อให้สวยและรูปแบบนะครับเพื่อออกมาลักษณะของความสวยงามครับอันนี้ก็คือเทคนิคอันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์นะครับ เค ที โอ บ้านอาคาเดมี่เราเสริมสร้าง เราพัฒนาแล้วเราก็ไขว่คว้า แล้วเราก็หาหลักการและเอาการทำงานในสไตล์นะครับเพื่อเพื่อนๆให้น้องๆได้ช่างเสริมสวยนะครับได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้ แล้วก็ได้พัฒนากันนะครับในสไตล์การสอนสอนตัดผม เค ที โอ Academy ถ้าพอเสร็จแล้วนะครับเราเช่นเดิมนะครับนะพอเราได้กรอบได้ลายได้แนวลักษณะของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูของการลายนะครับการลายลักษณะนี้เราจะได้ลักษณะอย่างไรนะครับการจัดทรงในลักษณะรูปแบบนี้เราจะทำลักษณะอย่างไรนะครับการลักษณะวาง pattern วางรูปแบบวางลายวางแนว ของทรงในลักษณะของกรอบที่เรากำหนดไว้นะครับจะออกมาในรูปแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูที่มาดูการทำงานดูเวอร์ชันมาดูการเรียนรู้มาดูการลักษณะของการตัดของการพัฒนาครับ เออนี่เดี๋ยวมันจะเรียก ครับก็เป็นนั้นว่านะครับ เราเทคนิคเราการทำงานเราว่าช่าง เราความรู้นะครับมาเผยแพร่มาแชร์ลักษณะของการตัดลักษณะเป็นของรองทรง หรือกล่องลักษณะของทวิกกี้หรือลักษณะของของทุยให้เพื่อนๆให้น้องๆที่ช่างสวยได้รับชมกันนะครับวันนี้ผมออสผลกิจดิษภักดีหรือ เค ที โอ Academy จะกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะครับพบกันนะครับเรียนรู้แล้วก็ช็อตหน้านะครับสวัสดีครับ